สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาทักทายบ่อยมากๆเลยนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ มีเวลาว่างก็ค่อยมาดูก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้มีลูกไม้มาใหม่นะคะ สวยงามมากค่ะ เป็นลูกไม้ใยบวบใส่ไม่คันแน่นอนนะคะ เป็นงานที่มีคุณภาพทรงสวยนะคะ ช่างปราณีตด้วยสำหรับไซส์นั้นก็จะตามแบบอย่างสีส้ม ก็จะเป็นไซส์ สี่สิบสอง นะคะ ให้ดูตามแบบเสื้อค่ะสำหรับไซส์สีแบบก็เช็ครายละเอียดของตัวเองแล้วค่อยสั่งซื้อนะคะ เพราะว่าทางร้านนั้นเป็นงานที่ได้มาตรฐานไซส์มาตรฐานแน่นอนค่ะ ราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เป็นลูกไม้ใยบวบ เป็นงานแฟชั่นค่ะ สวยงามมากๆค่ะ เนื้องานสวยใส่ไม่คันแน่นอนนะคะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทรวมเก็บปลายทาง สนใจที่ไหนสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ วันนี้เป็นงานใหม่ บอกตรงๆว่าเป็นงานที่ขายดีมากๆเลยนะคะสำหรับเสื้อลูกไม้ทางร้านไม่แพงนะคะทรายก็ในการตัดต่อคลิปนั้นก็บวกเพิ่มเติมเล็กน้อย ไม่ได้มากเกินไปนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องเสียเวลาในการตัดต่อเพื่อที่จะหางานให้ลูกค้านั้นได้ เชื่อได้เสื้อที่มีคุณภาพสวมใส่กับผ้าไหมของเรานะคะ งานที่ได้มาตรฐาน เพราะว่าทรายก็เคยใช้บริการในการตัด มาแล้วหลายครั้งนะคะ มั่นใจว่าทางร้านนั้นมีคนที่ตัดงานมีคุณภาพ งานออกมานั้นสวยแน่นอน เข้าทรงสวยที่สำคัญ แล้วก็เนื้องานสวยด้วยนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ราคาแจ้งไว้รายละเอียดก็แจ้งไว้แล้วนะคะ เป็นงานที่สวยมาก มาใหม่ขายดีเช่นกันนะคะ ขอบคุณสำหรับลูกค้านะคะที่สั่งซื้อนะคะ แล้วก็สามารถทักทายสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้สายด้วยนะคะ